I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
เด้อนางเด้อ แม่เอ๋ยลูกมาแล้วก่อนดวงแก้วของแม่นี่นา ขอกราบลงวันทา
ลงวันทา
คุณมารดาของลูกเอ๋ยคุณมารดาของลูกเอ๋ย
คุณมารดาของ เป็นเพลงที่ แต่งออกจากชีวิตจริงนะคะใครที่อยู่ไกลบ้านเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย จริงๆสู้ๆนะคะพี่น้องเฮามันลำบากนะคะความจนมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะอยากให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนกันแล้วกันแล้วก็อยากจะฝากเพลงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับใครที่เหนื่อยที่ท้ออยู่ที่แบบ ที่ต้องเฮ็ดงานเพื่อพ่อเพื่อแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะอดเอานะคะ เมื่อยก็อดเอาเพราะความจนมันน่ากลัวอีหลีนะคะพี่ๆมันน่ากลัวนะคะความจนมันน่ากลัวเนาะ เดี๋ยวอีกบ่โดนนะคะสีฟ้าวไปอัดเพลงนี้แล้วก็สีฟ้าวถ่ายทอดผลงานเพลงนี้ให้พี่ๆทุกคนได้รับฟังกันนะเพราะว่าหนูก็อยากให้ปล่อยอยากให้ออกเด้อกันรอทำนอง รอทำนองเพลงแล้วก่อนนะคะอีกบ่โดนนะคะอีกบ่โดนเดี๋ยวให้พี่ๆได้ติดตามผลงานกันนะเป็นเพลงแรกของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะเป็นเพลงแรกของชีวิต นะคะ ขึ้นฮอดบ้านไผก็ขึ้นฮอดกันนะหนูหนูเข้าใจความรู้สึกคนที่มาทำงานไกลบ้านนะคะพี่ๆที่ทำงานไม่ได้ทำงานที่ไหนต่างจังหวัดกรุงเทพหรือต่างประเทศหนูเข้าใจเลยหนูรู้เลย ติดต่อช่องทาง Facebook ได้เลยครับติดต่องานทาง Facebook ได้เลยนะคะ จริงๆเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะคะที่แบบกำลังสู้ชีวิตอยู่นะคะเฮามันจนนะคะความจนน่ากลัวสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวมื้อนี้ก็ต้องขออนุญาตขอตัวลงก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสิได้ไปอาบน้ำนะคะอาบน้ำแล้วก็ นอนพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้มีงานนะคะพรุ่งนี้มีงานไลฟ์สดแล้วก็มีถ่ายรีวิวนั่นรีวิวนี่อีกนะคะ เนาะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เขามาติดตามที่เขามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะแล้วก็ วาจาใดบ่สุภาพนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนไว้ด้วยนะคะนะขอโทษขออภัยพี่ทุกคนไว้ด้วยขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจนะคะที่มีให้กันขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะขอบคุณที่ฮักพวกเราถ้าไม่มีพี่ๆ เอฟ ซี นะคะก็ไม่มีพวกเราเนเบียหรือว่าบ้านแพนด้าจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยกายว่าจาใจคำใดที่เว้าบ่ดีขอโทษหลายๆนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปออมทองนะคะ ใครที่บอกว่ารีวิวให้อีกหน่อยค่ะ รอบนึง เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการออมทองให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่เคยบอกไปหลาย ๆ ครั้งนะคะว่าเป็นคนหนึ่งที่เก็บเงินไม่อยู่เลย แล้วก็ไม่มีเงินก้อนที่จะไปซื้อทองนะคะ แต่นี่นะคะเป็นเซตออมทองที่เราออมกับห้างทองอมรพันธ์นะคะ ทุกคนนี่ นี่นะคะแหวนสวยมากนะคะ คือการออมทองกับห้างทองอมรพันธ์นะคะ สามารถเปิดออมได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกคน แล้วตอนนี้ทางห้างทองอมรพันธ์นะคะ เปิดออมนะคะ ใครที่งบน้อยออม หนึ่งร้อย บาท ห้างทองอมรพันธ์แถมอีก หนึ่งร้อย บาทค่ะ ก็คือจะมีอยู่ในบัญชีเป็น สองร้อย บาทนะคะ แถมยังไม่มีดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ออมครบรับทองไปได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าทองสวยมากนี่จริงๆ และนี่นะคะเป็นเซตทองที่เราออมนะคะ ทองสวยมากทุกคนนี่
อย่าเผลอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะได้ไม่เผลอทำอะไรไว้ห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย